วันนี้ผมจะมาบอกคุณถึงเรื่องเทคนิคการลงทุนง่ายๆ แต่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากมายครับ แค่คุณรู้วิธีนี้ผมกล้าพูดตรงๆครับ มันจะช่วยคุณสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ เพราะฉะนั้น เราไปดูกันเลยครับ ผมโค้ชโจ้นะครับ เจ้าของเพจเล่นหุ้นมีแต่รวยแล้วเป็นเทรนเนอร์สอนการลงทุนในตลาดหุ้นแบบจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายๆคนพอพูดถึงการลงทุนคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเรื่องของเฮ้ยการใช้ indicator เยอะๆ การใช้เทคนิคอะไรที่มันซับซ้อนซับซ้อน แบบนี้ ตอนผมเล่นหุ้นแรกๆครับ ผมก็เป็นแบบนั้น เป็นคนหนึ่งครับที่ศึกษาการลงทุนจาก YouTube ผมเห็นนักลงทุนที่แบบใช้เครื่องมือเยอะๆ หน้าจอมี indicator เยอะๆครับ มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยแม่งโคตรเก่งครับ ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูเป็นเทพในการลงทุน แต่พอผมเริ่มใช้ indicator เยอะๆแบบนั้นครับ พอผม add เครื่องมือ indicator เนี่ยเข้าไปในหน้าจอของผมเยอะๆแบบนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งโคตรงงครับ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยเวลาดูหน้าจอมันยิ่งสับสนครับ ไม่รู้จะตัดสินใจในการลงทุนยังไง แล้วพอถึงตอนลงทุนจริง เวลามันขาดทุน มันก็ทำให้ผมไม่กล้าที่จะขายหรือกล้าที่จะตัดสินใจลงทุน แล้วนั่นแหละครับ เป็นจุดเกิดเลยครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการลงทุนแม่งโคตรยากครับ สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือการลงทุนเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ดังนั้นวิดีโอนี้เนี่ยผมจึงเอาเทคนิคการลงทุนง่ายๆของนักลงทุนสายเทคนิคเนี่ยมาฝากกัน ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือหนึ่งตัวครับ ที่เราเรียกว่า RSI หรือ Relative Strength Index ซึ่งหน้าตาของมันครับก็จะเป็นหน้าตาง่ายๆโง่ๆแบบนี้ครับ มันจะมีเส้นอยู่ 3 เส้น เส้นล่างนะครับเราจะเรียกมันว่ากรอบล่าง แล้วก็เราจะมีเส้นบนนะครับ เราเรียกว่ากรอบบน ซึ่งมันจะมีเส้นสีเหลืองอีก 1 เส้นนะครับ ที่คุณเห็นนะครับ ยึกยือยึกยือแบบนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเส้นสีเหลืองนะครับ ลงต่ำกว่ากรอบล่าง เราจะเรียกมันว่า oversold แต่ถ้าเส้นสีเหลืองวิ่งขึ้นมากกว่ากรอบบน เราจะเรียกมันว่า overbought เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นครับไอ้เส้นกรอบล่างเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 30 แต่ถ้าเส้นกรอบบนมันจะมีค่าเท่ากับ 70 ซึ่งถ้าวันนี้นะครับเส้นสีเหลืองนะครับลงต่ำกว่าเส้นกรอบล่างแล้วดีดตัวขึ้นแบบนี้ถือให้เป็นสัญญาณซื้อ และถ้า เส้น RSI นะครับสูงมากกว่าเส้นกรอบบนนะครับ และตัดลง ทิ่มลงมาแบบนี้ ถือให้เป็นสัญญาณขาย และแค่คุณใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ แบบนี้ในตลาดหุ้นที่เป็นพวกของเซ็ต50เนี่ยนะครับ คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลา 5 ปี คุณจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณปีละเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ปีละ 5% ไม่รวมปันผล และด้วยเทคนิคนี้เทคนิคเดียวนะครับ คุณก็สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ละ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ดังนั้นการที่เราลงทุนในตลาดหุ้นให้ได้กำไรเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรยากครับ ซึ่งคำถามก็คือ ตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าการลงทุนของคุณเนี่ยเป็นเรื่องยากและซับซ้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณลงทุนในตลาดหุ้นแล้วเจ๊งอยู่ คุณลองเอาสิ่งนี้ไปคิดดูนะครับ เพราะถ้าคุณคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นมันต้องซับซ้อน คุณก็จะเริ่มหาวิธีอะไรที่มันซับซ้อนซับซ้อนเนี่ยเพื่อมายืนยันว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันซับซ้อนและสมองคุณง่ายขนาดนั้นครับ ซึ่งวิดีโอหน้าครับผมจะบอกเคล็ดลับง่ายๆครับในการลงทุนที่คุณจะทำไงให้คุณสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ เป็นวิธีง่ายๆโง่ๆแต่คุณก็สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนหลายๆคนที่เข้ามาดูในวิดีโอนี้นะครับ แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ผมอยากให้คุณกดติดตามเพจนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด See First ไว้ด้วย แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด Subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ